สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเกม Broken Arrow กันนะครับ ซึ่งตัว Broken Arrow เนี้ยก็จะเป็นเกม RTS สงครามยุคใหม่เลย ตัวทาง dev ของ Broken Arrow ก็ได้ปล่อยตัว Dev Diary ออกมา อย่างแรกสิ่งที่เขาบอกมาก็คือ เขาจะเพิ่ม Specialization เป็น สาม Specialization ใน Open Beta ครั้งนี้ พูดถึง Open Beta ก่อน ตัว Open Beta ก็จะมาวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน ก็เตรียมตัวไว้เลยสำหรับ Open Beta ครั้งนี้จาก สอง Specialization ที่เราจะเลือกได้ในตอน Open Beta ครั้งแรกนั้นอะตอนนี้เราก็สามารถเลือกได้ สาม Specialization ก็จะเป็นการแบบจัด deck แบบเต็มรูปแบบแล้ว ก็ดีเหมือนกัน มาดูกันเลย ยู เอส เอ็ม ซี ยู เอส Marine Corps มีอะไรมาใหม่บ้าง อย่างแรกเลยก็เขาก็พูดถึงว่าตัวทาง ยู เอส เอ็ม ซี นั้นอะขาด Javelin แปลว่าเขาอ่ะก็จะใส่ไอ้หน่วย Javelin เข้าไป ซึ่งหน่วย Javelin เนี้ยก็จะเป็น CAT หน่วย CAT เหมือนเดิมแหละ Combined Arm Anti Armor Team แต่ตอนเนี้ยเขาจะสามารถให้หน่วยเนี้ยสามารถเลือกได้ว่าจะใช้ Double Dragon สาม หรือว่าจะเปลี่ยนเป็น Javelin หรือว่ามีโทสอง หรือว่าโท สอง บี เอ ที จี เอ็ม ก็หน่วย CAT เนี้ย Combined Arm Anti Armor Team ก็เป็นหน่วยที่ดีมาก เพราะว่ามีทหาร แปด นาย ซึ่งจะมีความสามารถในการใช้ Anti Tank อย่างพวก Javelin หรือว่า Dragon สาม ในการยันพวกยานเกราะโซนแนว แล้วก็จะมี Anti Infantry Weapon อย่างปืน เอ็ม สอง ที่ใช้จุดห้าศูนย์ แล้วก็ Mark สิบเก้า Automatic Grenade Launcher ก็จะเป็นหน่วยที่มีความสามารถในการตั้งรับที่สูงมาก ก็หน่วยนี้นะครับ เขาก็อัปเกรดแล้วก็ทาง ยู เอส เอ็ม ซี ก็ได้รับตัว unit ใหม่ นั่นก็คือ Reserve Marine ก็หน่วย Rear Echelon Troop เนี้ยก็จะมี สิบสาม นาย ก็ Rear Echelon ก็จะเป็นหน่วยที่อยู่ในปีกหรือว่าอยู่ในแนวหลังนะครับ ก็มี สิบสาม นาย แต่ว่าหน่วยเนี้ยจะไม่ได้มีความสามารถในการต่อต้านยานเกราะ ไม่มีคนไหนที่พก Anti Tank Weapon แต่หน่วยเนี้ยก็เขาบอกว่ามี Serious Anti Infantry Power เพราะว่ามีปืนกลประจำหมู่ เอ็ม สอง สี่ เก้า สาม กระบอก นี่นะครับ แล้วก็มี Under Barrel Grenade Launcher อีก สาม กระบอก ก็จะเป็นหน่วยที่มีความสามารถในการโซนพวก Infantry อย่างมาก แล้วก็เป็นเนื้อให้หน่วยอื่นๆในการยิงสนับสนุน ก็ Reserve Marine และจากนั้นหน่วย Small เขาก็จะเปลี่ยนเป็น Assault Man สามารถเจาะเกราะรถถังได้ถึง หกร้อย หกร้อยมิลลิเมตรเกราะที่หนา หกร้อย แล้วก็ s r a w Variant Unit ก็เขาก็เปลี่ยนจากเปลี่ยนให้หน่วย S R A M จากหน่วย anti รถถังอ่ะก็จะเป็นหน่วยที่ต่อต้านทหารราบ ด้วยการเปลี่ยนให้หัวรบอ่ะเป็นหัวรบ Blast Fragmentation Warhead ก็เขาก็จะเปลี่ยนให้หน่วยนี้เป็นหน่วยต่อต้านบุคคลแทน แล้วก็ Small ก็จะได้การ buff ให้มีหัวรบที่สามารถเจาะเกราะยานเกราะได้ ค่อนข้างที่จะโหดมาก เพราะว่าสามารถเจาะเกราะได้ถึง หกร้อยมิลลิเมตรโอเค มาดูยานพาหนะใหม่ของ ยู เอส เอ็ม ซี ก็จะมี เอ ซี พี วี แล้วก็ เอ ซี วี สามสิบ อืม ก็สามารถอัปเกรดเป็นปืน สามสิบมิลลิเมตร autocannon ก็โอ้น่าสนใจมาก ก็อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นแบบ wrap แบบอัปเกรดเลย ถ้าใครรู้ถึง เอ พี เอ ซี วี พี หรือ เอ ซี วี สามสิบ ก็เขียนได้ในคอมเมนต์นะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้จักยานพาหนะนี้ เอาละมาดู เอ็น หนึ่ง เอ หนึ่ง กัน ตัวรถถังรุ่นนี้ก็จะสามารถติด Trophy Active Protection System ได้แล้ว ก็จะมีความสามารถในการป้องกันพวก missile หรือว่า Anti Tank ที่ยิงออกมาได้ถึง สี่ นัด เพิ่มอัตราการอยู่รอดของรถถังคันนี้ โอเค แล้วก็ เอ็ม หกสิบ เอ็ม หกสิบ ก็สามารถเปลี่ยนอัปเกรดให้รถถังคันนี้เป็น เอ็ม เจ็ดสองแปด เซฟ ในการยิงพวกพวกสิ่งก่อสร้างให้มันพังลงมา แล้วก็เป็นปืนที่เหมาะสำหรับต่อต้านทหารราบเนี่ยนะครับ เปลี่ยนให้เป็น หนึ่งร้อยหกสิบห้ามิลลิเมตรกันสำหรับ เอ็ม หกสิบ เพราะว่า เอ็ม หกสิบ ในเกมค่อนข้างที่จะไม่มีไม่มีใครอยากใช้อะลองใช้แล้วค่อนข้างที่จะไม่ได้เรื่อง ก็จะสามารถเปลี่ยนมาเป็นยานพาหนะที่เน้นความสามารถในการระเบิดเมือง แล้วก็สนับสนุนทหารราบ โอเค มาดู unit ใหม่กันเลย อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น เอ เอ วี พี เจ็ด ยานพาหนะสะเทือนน้ำสะเทือนบกของอเมริกา เขาบอกว่าจะได้อัปเกรด Survivor เพิ่มเกราะ แต่มันจะมีเวอร์ชันใหม่เลย ก็คืออยู่ใน Support Tab ก็มันก็จะเป็น เอ็ม ไอ ซี แอล ไอ ซี ที่สามารถยิง สาม rocket พร้อมกันได้ เหมาะสำหรับทำลายพวกสิ่งก่อสร้าง และก็ทหารราบในที่กำบัง แล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็จะเป็น ซี เอ ที เอฟ เอ อี c a f e ที่สามารถยิง ยี่สิบเอ็ด Thermobaric Rocket ใน Short Range ก็ตัวเนี้ย c a f e เนี่ยก็จะเป็น Bulletino ของ ยู เอส Marine และก็อีกตัวก็จะยิง สาม Rocket สองตัวเนี้ยจะอยู่ในแท็บ Support ก็จะเป็น Artillery ของ ยู เอส Marine น่าสนมาก แล้วก็จากนี้แล้วเขาก็จะมี F เอฟ สิบแปด ซี แล้วก็ เอฟ สิบแปด ดี Hornet ที่มีลวดลายที่สวยขึ้นแล้วก็loadout ที่มากขึ้น อ่าไฮมาที่อยู่ใน ยู เอส Marine อ่ะเขาก็จะ ปรับเป็นอยู่ในสายอื่น ก็น่าจะเป็น Specialize ที่ สาม ที่เขายังไม่บอกใน Dev Diary อันนี้นะครับ เอาล่ะ มาดู Tank Brigade กันหน่วยยานเกราะของอเมริกา เขาก็จะบอกว่ามีมีการเปลี่ยนแปลงบ้างอย่างเช่น พวกรถถังพวกนี้ก็จะมีunit ใหม่ก็คือ เอ็ม หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ Assault Breacher ตัวนี้ก็น่าสน มาดู Paladin Paladin ก็สามารถอัปเกรดให้มีระยะที่มากขึ้น แล้วก็เพิ่มความแม่นยำ แล้วก็สามารถเพิ่มเกราะสำหรับ Paladin นะครับ แล้วก็ เอ็ม สองเจ็ดศูนย์ เอ็ม แอล อาร์ เอส ก็เขาก็จะบอกเพิ่มไปว่าจะมีรุ่นที่สามารถยิง สิบสอง Guided Rocket with Explosive หรือว่า Cluster ได้ loadout ของมัน แล้วก็หรือว่าจะเพิ่มเป็น สี่ พี อาร์ เอส เอ็ม Ballistic Missile เพื่อให้จรวดอะของเราอะนั้นเต็มน่านฟ้าของศัตรู ก็จะเป็นการที่เวลายิงอะในตอน Open Beta หนึ่งในยุทธวิธีหลักของอเมริกาก็คือการยิงจรวดไปหลายลูกทำให้พวก เอส สี่ร้อย อ่ะของฝั่งรัสเซียไม่สามารถ intercept ได้ทั้งหมด นั่นแปลว่าก็จะเปิดช่องให้พวกจรวด anti รถถังที่เป็น Warhead อ่ะมีโอกาสที่จะยิงใส่เป้าหมายได้สำเร็จ Bradley เอ สาม แล้วก็ เอ สี่ สามารถติด TOW รุ่นใหม่ก็คือ TOW สอง บี ที่มีความสามารถในการ Top Attack ได้ โอเค นี่ก็จะหมดแล้วสำหรับ ยู เอส Armor Brigade มาดู วี ดี วี กัน วี ดี วี เขาจะบอกว่าในตอนช่วง Open Beta ครั้งแรกนั้นอ่ะ หน่วย วี ดี วี อ่ะก็ไม่สามารถ AirDrop Vehicle อย่าง บี ที อาร์ Charged Charged หรือว่า บี เอ็ม ดี สี่ ได้ทำให้มันไม่สามารถแบบเป็นหน่วยที่มีความคล่องตัวเท่าที่ควร ตอนนี้เขาก็จะสามารถบอกว่าหน่วยนี้สามารถ AirDrop ของพวกนี้ได้แล้ว ก็จะเป็นการ buff หน่วย วี ดี วี แล้วก็ some resource some support vehicle อย่าง Strela สิบ แล้วก็ Storm S พวก support vehicle อย่าง Strela สิบ แล้วก็ Storm S อ่ะก็จะถูกย้ายไป specialization อื่น เพราะว่าเราอ่ะมีความสามารถในการ airdrop Charged แล้วก็ บี เอ็ม ดี สี่ แล้ว ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่าอันนี้จะเป็นการ buff หรือว่าการ nerf กันแน่ เพราะว่าเราไม่สามารถใช้ Strela สิบ แล้วก็ Storm S ใน วี ดี วี Deck ได้แล้ว ก็จะย้ายไป Specialize อื่น แล้วก็เขาก็บอกว่า change อีกอย่างหนึ่งก็คือ ทหารอ่ะก็จะสามารถใช้ Transport Vehicle อันไหนก็ได้ โอเค แล้วจากนั้นเขาก็จะบอกว่าคุณอ่ะก็จะไม่สามารถเจอ วี ดี วี เฮลิคอปเตอร์ใน ทหารราบ Infantry Tab อีกได้อีกต่อไปแล้ว เพราะว่าตอนนี้พวกเฮลิคอปเตอร์ทั้งหมดอ่ะก็จะถูกย้ายไปในแท็บเฮลิคอปเตอร์เลย ซึ่งถ้าเฮลิคอปเตอร์นั้นอ่ะสามารถขนคนได้ คุณก็สามารถเลือกเฮลิคอปเตอร์นั้นมาพร้อมกับทหารราบได้เลย โอเค แล้วก็จะมีเฮลิคอปเตอร์ใหม่ก็คือ เอ็ม ไอ ยี่สิบสี่ พี เอ็น ก็ตัว เอ็ม ไอ ยี่สิบสี่ พี เอ็น ก็จะเป็น Cheap Attack Helicopter เฮลิคอปเตอร์ราคาถูกที่ติดจรวดแค่บ้องเดียว แล้วก็อาจจะมีloadout อื่นๆแถมมาด้วย โอเค และจากนี้ก็จะเป็นตาของ เอ็ม แอล เจ็ดสิบหก เอ็ม ดี ซึ่งตอน Open Beta ครั้งที่แล้วอ่ะมีปัญหาเรื่องการ drop หน่วยทหารราบ เขาก็เลยแก้ให้ตอนที่มัน call in มา มันสามารถ drop ทหารราบได้โดยแค่ใช้คำสั่งเดียวก็คือคำสั่ง airdrop ทำให้ง่ายต่อการที่ผู้เล่นอ่ะจะ drop ทหารลงในพื้นที่ และถัดมาก็เขาก็จะบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือซู ยี่สิบห้า ที่ก็ถูกย้ายไป specialization อื่น ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรนะ แล้วก็จะถูกแทนที่ด้วย มิก สามสิบห้า แทน โดย มิก สามสิบห้า ก็จะเป็น มิก ยี่สิบเก้า ที่อัปเกรดสามารถขนอาวุธได้มากขึ้น แต่ว่ายังมีปัญหาเรื่อง flight time อยู่ ซึ่งจะแก้ได้ด้วยการที่ต้องใช้ extra fuel อ๋อ แล้วจากนั้น ตอนนี้เขาจะบอกว่าตัวเกมของเราอ่ะก็จะสามารถเอาหัวรบนิวเคลียร์เข้ามาได้แล้ว ก็ตัวหัวรบนิวเคลียร์เนี้ยเขาจะมากับ ที ยู หนึ่งร้อยหกสิบ เค เอช หนึ่งศูนย์สอง Nuclear Cruise Missile ว้าว just to make sure that clear all the many enemy เอ เอ ให้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะใช้มัน อืม <laughs> โอเค แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นการ balance แล้วว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลย ตัวทหารราบก็จะอึดขึ้นประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อันเนี้ยดีมากเลย เพราะว่าตัว Open Beta ทหารคือแบบโจ๊ก มันไม่สามารถยันพวกยานเกราะได้เลยแบบ คือมันพอยันได้ในตัวเมือง ถ้าคุณมีพวก เอ ที จี เอ็ม แต่ว่าถ้าคุณดันไปปะทะกับพวกยานเกราะแล้วคุณเผลออยู่ในที่โล่งหรือว่าไม่ได้อยู่ในที่กำบัง คุณตายเร็วมากแบบ Light Anti Tank Weapon อ่ะก็จะ buff ประมาณ สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่กับว่าจะเป็นแบบไหนก็ดีมาก Anti Tank Rocket now create critical effect on vehicle every time อ่า ตัวเนี้ยคือสำคัญเลย พวก anti tank rocket อ่ะ ก็เวลายิงออกมาก็ถ้ามาโดนตัวรถถังอ่ะ พวกรถถังก็จะเครื่องยนต์เสียหรือว่าติด critical ซึ่งตัวนี้สำคัญมาก เพราะว่าการที่รถถังเสียแล้วไปไหนไม่ได้ นั่นก็คือหมายความว่ารถถังนั้นนะก็คือรอความตายอย่างเดียว ก็นี่จะเป็นการกันไม่ให้ผู้เล่นแบบบ๊อบพวก ที สิบห้า Barbarian อะไรพวกนี้ใส่ทหารราบ ก็คุณก็ไม่สามารถทำได้แล้ว เพราะว่าถ้ามันเข้ามาแล้วพวก Active Protection ของคุณอะหมดเมื่อไหร่อะแล้วคุณโดนยิงอะเครื่องยนต์คุณเสียก็คือคุณก็เหมือนเสียรถถังนั้นไปในตัว ดีมาก ถ้าสิ่งก่อสร้างนั้นพังลงอะเมื่อก่อนนั้นอะตอน Open Beta ครั้งแรกก็จะเป็นการฆ่าทุกคนที่อยู่ข้างใน แต่ตอนเนี้ยตัวทหารนะก็จะมีโอกาสรอดตามเปอร์เซ็นต์ที่เกมเซตไว้ Sprint ability has been added to all squad ตอนนี้ทหารทุกหน่วยก็สามารถวิ่ง sprint ได้แล้วเอาละแล้วเขาก็จะบอกเรื่อง Infantry Combat สำหรับทหารราบ Infantry Rifle แล้วก็ Machine Gun อะเพิ่ม damage ให้ไป Suppression Weapon อะ do more damage but the range and penetration have been reduced ก็หน่วยที่ติด Suppression อะก็จะทำ damage มากขึ้น แต่ว่าจะมีระยะแล้วก็โอกาสเจาะเกราะได้น้อยลง อาวุธที่เป็น sniper ก็จะ bypass building cover ไป แล้วก็ marksman rifle ก็จะ bypass ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ of building cover ก็พวก marksman หรือว่า sniper ก็จะเป็นอาวุธที่ดีในการทำลายทหารที่อยู่ในเมือง Shotgun range have been reduced but damage increase a lot อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน เพราะว่า shotgun range เขาก็บอกว่าลดระยะของมันลง แต่เพิ่มความสามารถในการทำลายล้างที่สูงมากในระยะนั้น ระยะที่ปืน shotgun นั้นนะสามารถยิงได้ แล้วก็หน่วยทหารพลร่มรัสเซียก็จะมีการ modify เล็กน้อยสำหรับ loadout อย่างเช่น Spetsnaz อ่ะก็จะถือ Laser Designation แทนหน่วยรัสเวกามี อาร์ พี จี สิบหก ที่เป็น อาร์ พี จี ที่สามารถยิง rocket ได้ไกล เหมาะสำหรับต่อต้านยานเกราะ ถ้าผมจำไม่ผิด อาร์ พี จี สิบหก เนี่ยก็จะอยู่ในเกม WARNO เหมือนกัน เป็นอาวุธต่อต้านยานเกราะที่มีความสามารถในการยิงระยะไกล ให้คิดซะว่าหน่วยนี้ก็เหมือน Recoilless Rifle ก็แล้วกัน ในเกม Wargame Red Dragon อ่าโอเค แล้วก็จากนี้ก็จะเป็นการตัวเกมก็จะบอกว่าทาง dev เขาก็ buff โดรนให้สามารถไม่ถูกโดรนยิงโดยพวก anti ballistic missile แปลว่าโอกาสที่คุณจะใช้โดรนนะก็มีโอกาสที่จะใช้มากขึ้น แล้วก็อเมริกาก็จะมีโดรนเข้ามาแล้ว รัสเซียไม่ได้มีแค่ฝ่ายเดียว แล้วก็บาง unit อย่างพวก เอ ที จี เอ็ม Carrier อย่าง Conquest ดี หนึ่ง อ่ะเขาก็จะเพิ่ม Anti Infantry Capability ไป ก็มีความสามารถในการต่อต้านทหารราบได้แล้ว โอเค ส่วน Sloop เอส ดี ก็เขาก็จะอัปเกรดให้มันมีความสามารถในการเพิ่มเกราะ แต่ว่าตัดความสามารถในการ AirDrop ทิ้งไป แล้วก็สิ่งนี้ที่ก็โอเคเหมือนกันเลยก็คือ ตัว Unit Model คุณก็จะเห็นตัวทหารราบข้างในแล้ว ก็ WARNO ก็ไม่มีนะ ก็ถ้าเทียบกับ WARNO คือคุณก็จะเห็นแบบรถมีแค่คนขับ แล้วก็ไม่มีคนถือปืน แต่ในเกม Broken Arrow อ่ะคุณก็จะเห็นทหารที่นั่งถือ เอ ที จี เอ็ม แล้วก็minigun เอาละมาดู Guard Tank Brigade กัน อ่า Guard Tank มีอะไรที่ปรับเปลี่ยนบ้าง ก็เขาก็บอกว่า Guard Tank อ่ะไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยน แล้วก็แต่ว่ามีการปรับราคา แล้วก็ Shuffle Unit ต่างๆ ใน Support Tab น้องทุงกุสกาก็ถูกตัดออกไป แล้วก็ใส่ Master S Self Propelled Howitzer เข้ามาแทน The Kasam เอ เอช ศูนย์ห้าศูนย์หก ก็ถูกตัดออกไป ก็ปืนใหญ่ในหน่วย Guard Tank Brigade อ่ะก็จะถูกตัดออกไป เพื่อให้คุณอ่ะต้องไปเลือก Specialize อย่างอื่นในการช่วย Support หน่วยนี้ เข้าใจได้เพราะว่า Guard Tank Brigade ก็เหมือนเป็นหน่วย prototype ที่มีของที่โกงมากๆ อย่างพวก ที สิบห้า หรือ ที สิบสี่ โดยเฉพาะไอ้ ที สิบห้า Barbarian อ่ะ ที สิบสี่ Armata ก็มี สอง possible upgrade ก็คือทำให้มันมีอยู่ในชีวิตจริง เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเค โทษทีโทษที ก็ตัว ที สิบสี่ Armata ก็มี เอ ที จี เอ็ม ที่สามารถอัปเกรดติดกับมาติดกับมันมาได้ This deck heavy on vehicle and support, so beginning for some general improvement ก็เขาก็จะบอกว่า Tank Brigade เนี่ยเขาก็จะบอกว่ามีการปรับให้ vehicle automatic use their defensive smoke when missile threatening them โอเค ก็พวกยานเกราะก็จะมีความสามารถในการปล่อย defensive smoke เมื่อตรวจจับว่ามี missile เข้าหามัน แต่ว่ามันต้องใช้เวลาในการตรวจจับนะ ซึ่งถ้าคุณเจอ ambush อย่างทหารราบที่อยู่ในเมืองแล้วคุณขับรถถังไม่ระวังอ่ะ ก็ตัว smoke ก็จะไม่ถูกปล่อยมาทันที หรือว่าถ้าคุณเจอพวกเครื่องบินอ่ะและถูกยิงจาก missile ไอ้ตัวนั้นอ่ะก็รถถังก็จะไม่ปล่อย smoke ให้เหมือนกัน Artillery now move in range of the target if you give them order to shoot outside ก็พวกปืนใหญ่ก็จะขับเข้าไปหาศัตรูเพื่อยิงปืนใหญ่ถ้ามันอยู่นอกระยะ โอเค เป็น quality of life. Surface to air missile efficiency have been improved. Addition to new mechanic near miss. Oh my god, near miss mechanic นะครับ ก็คือในเกม เอ เอ อ่ะ ก็คือ เวลายิงไปอ่ะ ในเกม WARNO นะครับ WARNO ถ้า missile มัน miss อ่ะ มันก็จะไม่ทำอะไรเลยกับเครื่องบินหรือเฮลิคอปเตอร์เลย แต่ในเกมเนี้ย ถ้า missile ยิงไปแต่ว่าถ้ามันพลาดอ่ะ มันก็จะเกิด near miss mechanic ก็คือทำให้ยานพาหนะทางอากาศเนี้ยโดน damage แต่ว่าไม่เยอะ ทำให้มัน stun ทำลดประสิทธิภาพของมัน เพราะว่าใน WARNO อ่ะ แล้วก็ War Game ด้วยบางทีอ่ะ ก็ เอ เอ ก็จะเป็นกาชาแบบกาชารัวๆเลย แต่ในที่เนี้ย ถ้าคุณบินเครื่องบินไปในเขต เอ เอ แล้วอ่ะ ต่อให้มันพลาดเป้าก็เถอะ มันก็จะทำ damage แก่เครื่องบินอยู่ดี แปลว่ามันก็จะเป็นการป้องกันปัญหาเครื่องบินสแปมหรือว่าการ อาร์ เอ็น จี ซึ่งเนี่ยก็คือดีมากเลย แล้วเป็นระบบที่หลายคนอะใน WARNO ที่เป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์แล้วก็เข้าใจตัวเกมอะขอมานานแล้วขอ Near Miss Mechanic ซึ่งยูจินก็ไม่ทำสักที อันเนี้ยดีมาก Some anti-aircraft missile receive new guidance called thermal thermal guidance. These missiles are guided from there by shooter by default but have ability to pitbull active their own seeker to become autonomous if อืมก็ anti aircraft missile receive new guidance ก็ต้องไปดูว่า thermal guidance อ่ะจะเป็นยังไง ในเกมนะครับ แต่เนี้ยดีมากเลย ก็รักเลย Broken Arrow add near miss mechanic ก่อน WARNO ก็สำหรับเนี้ยก็จะเป็น Dev Diary ของ Broken Arrow กันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอตัวไปก่อน ถ้าชอบก็กดไลค์แล้วก็กด subscribe นะครับ